ก็เพราะคุณเป็นคนแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากอยู่กับคุณ เคยคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม คุณเคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันรู้สึกยังไง อยากทำอะไร ชอบแบบไหน วันๆคุณเอาแต่สั่งสั่งสั่งให้ฉันทำแบบนั้นทำแบบนี้ คุณคิดว่าฉันไม่มีหัวใจหรือไง
เรื่องดีที่ผมมีเงิน มีหน้าตาในสังคม ไม่งั้นคุณคงทิ้งผมไปนานแล้วล่ะ
อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้นะ
ผมก็พูดถูกนะนี่ อย่ามาหนีความจริงไปหน่อยเลย อย่ามาพูดจาให้ตัวเองดูดีไปหน่อยเลย ผมคบกับคุณมากี่ปี ทำไมผมถึงจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนยังไง
นี่เหรอ คำพูดของคนที่รักกันนักรักกันหนา แล้วตอนนี้ คุณมาพูดกับฉันแบบนี้
สิ่งที่ผมทำมาตลอดมันคืออะไรอะ ที่ผมอดทนยอมทุกอย่างที่เป็นคุณเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าความรักนั่นเหรอ ผมถามจริงเหรอ คุณเคยเห็นความรักของผมบ้างไหม
ไอการที่คุณบังคับให้ฉันทำนั่นนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าความรักเหรอ
รายการ
ฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าความรักเหรอ
รายการที่ผมไม่แสดงออกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีหัวใจนี่ ไอสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี่ยอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ ที่ผมโง่ ยอมให้คุณสวมเขาเนี่ยนะ เพราะผมเชื่อว่าสักวัน คุณจะกลับใจได้ แต่วันนี้ผมรู้แล้ว คนอย่างคุณ มันไม่มีสำนึก ผมจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอีก